ปี 1945 สงครามโลกครั้งที่2ใกล้จะสิ้นสุดลง สหภาพโซเวียตสามารถเจาะแนวรบหลักของกองทัพเยอรมันได้สำเร็จ และนำกำลังทหารเข้าไปเยอรมนีได้ และอีกไม่นาน กองทัพแดงของสหภาพโซเวียต ก็จะสามารถพิชิตกรุงเบอร์ลิน พร้อมกับจะเป็นผู้ที่จบสงครามที่สู้รบกันมายาวนานในภาคพื้นยุโรปได้สำเร็จ วันที่ 30 เมษายน ปี 1945 ฮิตเลอร์ได้ทำอัตวินิมาตกรรมตัวเอง ในบังเกอร์หลบภัยและไม่นานกองทัพสหภาพโซเวียตก็สามารถฝ่ากองทัพข้าศึกจนมาถึงอาคารรัฐสภาและได้นำธงค้อนเคียวขึ้นสู่เหนือเมืองหลวงที่มอดไหม้ของเยอรมัน และเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 1945 กองทัพเยอรมนี ยอมจำนนและในวันที่ 7 เดือนเดียวกัน จอมพลคลาร์กเดอนิต ผู้ที่รับช่วงต่อจากฮิตเลอร์ได้ลงนามยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไขต่อฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งนี่ก็นับเป็นจุดจบ ของสงครามโลกครั้งที่2ในภาคพื้นยุโรป
3, 2, 1,
ภายหลังการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่2 สี่มหาอำนาจหลักที่เป็นแกนนำในฝ่ายสัมพันธมิตรได้แก่ สหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส และสหภาพโซเวียต ได้ทำสนธิสัญญาในการที่จะแบ่งการดูแลประเทศเยอรมันออกเป็น4ส่วน โดยประเทศที่จะครอบครองเยอรมนีตะวันตกจะมี สหรัฐ อังกฤษ และฝรั่งเศส ส่วนเยอรมนีตะวันออกจะถูกครอบครองและดูแลโดยสหภาพโซเวียต ทางด้านเมืองหลวงของเยอรมันอย่างกรุงเบอร์ลินที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในเขต ของสหภาพโซเวียต แต่เนื่องจากเป็นเมืองหลวงของเยอรมัน มันก็จึงต้องถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนเหมือนกัน โดยที่แต่ละส่วนจะอยู่ภายใต้การปกครองและควบคุม ของแต่ละประเทศ พื้นที่ส่วนของสหรัฐอังกฤษและฝรั่งเศสจะกลายเป็นเบอร์ลินตะวันตก ขณะที่ส่วนของสหภาพโซเวียตจะกลายเป็นเบอร์ลินตะวันออก ในเวลาต่อมาสหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส ได้ดำเนินการปฏิรูปเงินตราและฟื้นฟูเศรษฐกิจของเยอรมัน ซึ่งสวนทางกับสหภาพโซเวียตที่ต้องการให้มีการฟื้นฟูเศรษฐกิจ เพราะโซเวียตมองว่าเยอรมัน อาจจะเป็นประเทศที่ก่อสงครามโลกครั้งที่3อีกขึ้นก็ได้ และการฟื้นฟูดังกล่าวกลับยิ่งส่งผลให้โซเวียตเสียหาย เพราะประชาชน ในเยอรมันและเบอร์ลินตะวันออก ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงในเขตของตนเองบ้าง ปัญหาดังกล่าว ยิ่งทำให้โซเวียตเคืองพันธมิตรตะวันตกอย่างหนักและยิ่งเคืองไปอีกกว่านี้ เมื่อพันธมิตรตะวันตกร่วมมือกันสร้างสกุลเงินใหม่ขึ้นมาอย่างลับๆและประกาศใช้ในพื้นที่ของตนเองในชื่อสกุลเงินดอยมาร์กมันยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับสหภาพโซเวียตแถมโซเวียตยังไม่ยอมรับสกุลเงินนี้แต่ฝ่ายพันธมิตรตะวันตกก็ไม่แคร์และแอบลักลอบเอาสกุลเงินใหม่นี้เข้ามาในเบอร์ลินเป็นจำนวนมากไม่นานดอยมาร์กก็กลายเป็น สกุลเงินมาตรฐานในพื้นที่ของเยอรมนีสกุลเงินใหม่ ดูจะช่วยทำให้เยอรมัน สามารถกลับมามีเสถียรภาพได้อีกครั้ง นอกจากนี้ยังเป็นการข่มขวัญโซเวียตด้วยการสร้างฐานที่มั่น ทางเศรษฐกิจ ของฝ่ายตะวันตกขึ้นมา ท่ามกลางพื้นที่ที่ยึดครองโดยโซเวียต ในตอนนี้สตาลิน จึงต้องการให้มหาอำนาจตะวันตกทั้งหมดออกจากกรุงเบอร์ลิน และในเมื่อเมืองหลวงของเยอรมัน ก็เป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของโซเวียตอยู่แล้วสตาลินจึงตัดสินใจปิดล้อมซะเลย เดือนมิถุนาปี 1948 โซเวียตตัดสินใจทำการปิดล้อมเบอร์ลินทั้งทางบกและทางน้ำและจัดการไม่ให้มีการขนส่งเครื่องอุปโภคบริโภคเข้าสู่เบอร์ลินซึ่งมันทำให้กรุงเบอร์ลินในตอนนี้ขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภคจนเบอร์ลินในตอนนี้ เกิดความ อดอยากและกลายเป็นวิกฤตขึ้นสหรัฐกับกลุ่มประเทศพันธมิตรตะวันตกเห็นอย่างนั้นแล้วจึงตัดสินใจเข้าช่วยเหลือเบอร์ลินในเมื่อสหภาพโซเวียตปิดกั้นทั้งทางบกและทางน้ำ แล้วนั้น ก็ยังมีอีกเส้นทางหนึ่งที่ทางโซเวียตไม่ได้ปิดกั้นนั่นก็คือทางอากาศโดยพันธมิตรตะวันตกได้ใช้เครื่องบินลำเลียงเครื่องอุปโภคบริโภค บินขึ้นเหนือน่านฟ้าเบอร์ลิน และทำการขนส่งทางอากาศแทน การปิดล้อมดังกล่าวสิ้นสุดลงในปี 49 เมื่อการปิดล้อมดังกล่าวสิ้นสุดลงกองทัพอังกฤษ ก็ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่เบอร์ลินในทันที รถไฟขบวนแรกได้เข้ามาถึงฝั่งตะวันตกเมื่อเวลา 5:32 น.ในวันนั้นฝูงชนมหึมาได้ร่วมแสดงความดีใจที่การปิดล้อมสิ้นสุดลงแล้ว ภายหลังการปิดล้อมเบอร์ลินสิ้นสุดลงในปีเดียวกันนี้เองเยอรมันก็ได้แบ่งออกเป็น2ประเทศอย่างชัดเจนคือสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมันหรือเยอรมนีตะวันตกและถูกควบคุมโดยอังกฤษอเมริกาและฝรั่งเศสส่วน สาธารณรัฐประชาธิปไตยเยอรมันหรือเยอรมนีตะวันออก ถูกควบคุมโดยสหภาพโซเวียตหลังเยอรมันได้แยกออกจากกันก็เป็นที่ชัดเจนอย่างรวดเร็วว่าโซเวียตมีแนวคิดในการปกครองพื้นที่ในส่วนของตนเอง ที่จะเป็นในรูปแบบคอมมิวนิสต์ซึ่งจะต่างจากฝั่งตะวันตกที่ปกครองในรูปแบบเสรีประชาธิปไตย ซึ่งในระบอบปกครองนี้จะให้เสรีกับประชาชนในการเดินทางฟังเพลงและแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระ ส่วนในฝั่งตะวันออกที่ก็จะมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดกว่าในการควบคุมพฤติกรรมของประชาชนแถมยังมี ตำรวจลับอย่างสตาซีคอยจับตามองอยู่ด้วย ช่วงแรกในการแบ่งประเทศทั้งสองฝั่งยังสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างปกติแต่เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนในเยอรมนีตะวันออกมองว่าเยอรมนีตะวันตก มีสภาพชีวิตที่ดีกว่ามีเสรีในการที่จะพูดในการที่จะคิดมีเศรษฐกิจที่ดีและบางส่วนก็ไม่อยากอยู่ภายใต้การปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์จึงทำให้ผู้คนที่อยู่อาศัยในเยอรมนีตะวันออกพากันอพยพมายังเยอรมนีตะวันตกเป็นจำนวนมากจนเกิดเป็นสภาวะสมองไหลจนเกิดเป็นปัญหาให้รัฐบาลเยอรมนีตะวันออกต้องหาวิธีจัดการ ที่ทำให้ผู้คนในเยอรมนีตะวันออกไม่สามารถข้ามไปฝั่งตะวันตกได้ ปี 1952 ทางโซเวียตสั่งปิดพรมแดนทำให้ผู้คนที่ข้ามจากดินแดนคอมมี่ไปสู่ดินแดนเสรีทำได้ยากขึ้น แต่ยังไง ผู้คนที่อยากจะออกจากดินแดนคอมมี่ก็ยังหาวิธีข้ามได้อยู่ในส่วนของกรุงเบอร์ลินเมืองหลวงของสองประเทศที่มีใจกลางตั้งอยู่ในเยอรมนีตะวันออกในระยะแรกการเดินทางเข้าออกระหว่างเบอร์ลินตะวันออกกับเบอร์ลินตะวันตกเป็นไปได้อย่างเสรีกระทั่งเมื่อการอพยพของชาวเยอรมันจำนวนมากเป็นเหตุให้รัฐบาลเยอรมนีตะวันออกเร่งสร้างกำแพงเพื่อจะปิดกั้นการย้ายถิ่นฐานของชาวเยอรมันเมื่อเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 12 สิงหาคมปี 1961 ตำรวจและหน่วยงานของกองทัพเยอรมนีตะวันออกเริ่มทำการปิดพรมแดน และในเช้าของวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคมปี 1961 พรมแดนเบอร์ลินตะวันออกกับเบอร์ลินตะวันตกก็ถูกปิด กองทหารและคนงาน ของเยอรมนีตะวันออกได้เริ่มทำการรื้อถอนถนนเลียบชายแดนเพื่อไม่ให้ยานพาหนะสามารถเดินทางข้ามไปได้ได้ติดตั้งสิ่งกีดขวางลวดหนามตามแนวยาวถึง 150 กิโลเมตรทำให้เบอร์ลินถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างชัดเจนต่อมา มีการสร้างแนวกั้นขึ้นเป็นกำแพงและชุดคอนกรีตชุดแรกกับบล็อกขนาดใหญ่ถูกติดตั้งในวันที่ 17 สิงหา ปีเดียวกันระหว่างการก่อสร้างกำแพงอยู่นั้นทหารเยอรมนีตะวันออกยืนอยู่ด้านหน้าพร้อมคำสั่งให้ยิงใครก็ตาม ที่พยายามจะแปรพักหรือหลบหนีออกจากเบอร์ลินตะวันออกผ่านรั้วลวดหนามกำแพงสิ่งกีดขวางทุ่นระเบิดหรืออื่นๆกลายเป็นว่าการที่จะข้ามไปยังเยอรมนีตะวันตกกลายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายไปแล้วและการสร้างกำแพง ก็ยังคงดำเนินต่อไปตลอดแนวพรมแดนผลกระทบของการสร้างกำแพงทำให้ หลายครอบครัวต้องพลัดพรากจากกันขณะที่คนที่ต้องข้ามฝั่งไปทำงานก็ต้องตกงานกันไป เบอร์ลินกลายเป็นเขตปกครองที่โดดเดี่ยวในดินแดนที่ไม่เป็นมิตร สำหรับประชาชน ทั้งเยอรมนีตะวันตกและตะวันออกกับประชาคมโลกในระบอบประชาธิปไตยมองกำแพงเบอร์ลินว่ามันเปรียบเสมือนการปิดกั้นเสรีภาพของประชาชนว่ากันว่ากำแพงเบอร์ลิน เป็นกำแพงแห่งเดียวในโลกที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปิดกั้นประชาชนในประเทศของตนจากโลกภายนอก ในขณะที่กำแพงเมืองอื่นๆ ทั่วโลกนั้นมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามารุกรานเสรีภาพของประชาชน ในทางกลับกันสหภาพโซเวียตผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างกำแพงเบอร์ลินกลับมองว่ากำแพงเบอร์ลินคือนวัตกรรมของชนชาติ ในช่วงปีแรกของการสร้างกำแพง มีผู้คนราว 5,000 คนสามารถหลบหนีไปยังฝั่งตะวันตกได้สำเร็จ เพราะการหลบหนีในช่วงแรกไม่ยากนัก เนื่องจากกำแพงในปีแรกๆเป็นเพียงแค่ลวดหนามเตี้ยๆและบางส่วนก็กระโดดออกมาทางหน้าต่างที่อยู่ติดกับกำแพง แต่ในเวลาไม่นานกำแพงก็ถูกอัปเกรดจากลวดหนามธรรมดาเป็นกำแพงคอนกรีตหนา ซึ่งก็ทำให้การที่จะหลบหนียากขึ้น รัฐบาลเยอรมนีตะวันออก ในเวลานั้นได้ออกคำสั่งให้ยิงใครก็ตามที่พยายามจะหลบหนีหรือข้ามชายแดน โดยทหารที่ประจำการอยู่กำแพงจะได้รับคำสั่งว่าผู้ใดที่พยายามจะข้ามกำแพง ถือเป็นอาชญากรและจำเป็นต้องถูกยิงทิ้ง อย่าลังเลที่ใช้ปืนของคุณ แม้ในขณะที่พรมแดนถูกละเมิด โดยกลุ่มเด็กหรือผู้หญิง ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่คนทรยศมักใช้ ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตจากการหลบหนียังไม่แน่ชัด แต่จากการสันนิษฐานและประเมินว่ายอดผู้เสียชีวิตจากการหลบหนีน่าจะมีสูงราว 200 ราย แต่ยังไงการหลบหนีก็ยังมีอยู่ เพราะก็ยังมีผู้คนที่ก็ไม่อยากอยู่อาศัยภายใต้การปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ที่เสรีภาพก็แทบจะไม่มี ความเป็นส่วนตัวก็ไม่มี เพราะถูกจับตามองอยู่โดยตลอด ก็จึงทำให้ผู้คนเหล่านี้หาวิธีหลบหนีในแบบต่างๆ บ้างก็หลบหนีด้วยการขุดอุโมงค์หรือไม่ก็รอให้ทิศทางลมเป็นใจ และใช้บอลลูนในการหลบหนีออกจากเบอร์ลินตะวันออก บางส่วนก็ให้คนที่รู้จักหรือไม่ก็สามีที่อยู่ฝั่งตะวันตกทำเรื่องเข้ามาในเบอร์ลินตะวันออก และช่วยตัวเองหลบหนีและอื่นๆอีกมากมาย กำแพงดังกล่าวตั้งตระหง่านอยู่เป็นเวลานานจนกระทั่ง ปี 1989 เป็นปีที่สงครามเย็นตึงเครียดน้อยลง และเป็นปีที่โซเวียตถอนทหารออกจากอัฟกานิสถาน แถมตรงกับยุคที่มิคาเอล โกรบาชอฟเป็นประธานาธิบดีของสหภาพโซเวียต ซึ่งก็ได้มีการทดลองปฏิรูปการปกครองที่อาจจะนำไปสู่ระบอบประชาธิปไตย ในเยอรมนีตะวันออกได้มีการชุมนุมขึ้นอย่างสงบ การชุมนุมดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 8 ตุลาคม ปี 1989 และดำเนินมาเรื่อยๆ เป็นเหตุให้รัฐบาลเยอรมนีตะวันออกได้รับความกดดันอย่างมาก และในวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 1989 ในขณะที่สงครามเย็นกำลังเริ่มละลาย โฆษกของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งเบอร์ลินตะวันออก ได้ประกาศเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างฝั่งตะวันตกกับตะวันออก และตั้งแต่เที่ยงคืนของวันนี้เป็นต้นไป เขากล่าวว่าพลเมืองของทั้งสองฝั่งจะสามารถข้ามพรมแดนของประเทศได้อย่างอิสระ และชาวเบอร์ลินตะวันออกกับตะวันตกก็ได้แห่กันไปที่กำแพง ดื่มเบียร์และแชมเปญพร้อมกับตะโกนคำว่าเปิดประตู พอถึงเที่ยงคืน ผู้คนมากมายก็ได้หลั่งไหลไปที่กำแพง ในเวลาเดียวกัน กุนเทอร์ ซาบอฟสกี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงของเยอรมนีตะวันออกได้แถลงการณ์ซึ่งภายหลังได้พบว่าเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของเขาเอง ว่าทางการได้อนุญาตให้ชาวเบอร์ลินตะวันออก ผ่านเข้าออกเขตแดนได้อย่างอิสระ ทันใดนั้นผู้คนนับหมื่นที่ได้ทราบข่าวก็หลั่งไหลกันไปยังด่านต่างๆ ของกำแพง และเกิดความโกลาหลอยู่ช่วงหนึ่ง เนื่องจากเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยยังไม่รับคำสั่งใดๆจากทางการ และในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ได้ยอมให้ฝูงชนผ่านเขตแดนไปได้ ยังไม่มีทางเลือก ชาวเยอรมนีตะวันตกได้ออกมาต้อนรับ คนเยอรมนีตะวันออก บรรยากาศในเช้ามืดวันนั้นเต็มไปด้วยการเฉลิมฉลอง และตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกาปี 1989 กำแพงบางส่วนก็ได้ถูกทุบทำลายโดยชาวเยอรมัน แต่การทำลายกำแพงเบอร์ลินอย่างเป็นทางการเริ่มขึ้นเมื่อที่ 13 มิถุนาปี 1990 และนี่ก็เป็นจุดจบของกำแพงเบอร์ลิน กำแพงแห่งเดียวที่ปิดกั้นเสรีภาพของประชาชน